สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆพบกับผมเกมลำพูนนะครับ ออกล่าเฉลยกับเจ้าโล่งนะฮะ เจ้าโล่งหกห้า วันนี้ออกล่า สายเมืองสายหมู่บ้านก่อนนะฮะ ยังไม่มีตัวหมายอะไรดีๆเด็ดๆเลยนะฮะ มีก็ยังไม่ได้ตัวก็ทิ้งไปก่อนพักไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราออกเที่ยวไปนะครับต่อไปเที่ยวไปนะครับเผื่อจะมีตัวดี ตัวที่ หมายใหม่เข้ามานะครับก็ออกฝึกเอาประสบการณ์นกใหม่ของเราไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขึ้นนกต่อเรียบร้อยนะครับ เจ้าโล่งขึ้นอยู่ข้างบนเรียบร้อยนะครับ วันนี้รอลุ้นเฉลยนะครับ จะได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปไหมนะครับ จะได้นับแต้มเพิ่มหรือเปล่าอย่างไรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปหาที่ซ่อนที่แอบก่อนนะครับผม รอลุ้นนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เรียบร้อยนะครับผมผมไม่ทราบเลยนะครับว่า นกเสียงไหนนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าเสียงมันไม่ได้ยินฮะแทบจะไม่ได้ยินเลยว่าอย่างนี้ดีกว่า หรือว่าหูผมไม่ดีหรือ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้มากแต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับช่วงเสาไฟฟ้าเนี่ยครับ ช่วงเสาไฟฟ้าหนึ่งต้นนะฮะประมาณนี้นะฮะโทษทีนะฮะ เนี่ยครับประมาณเนี้ย แต่มันไม่ได้ยินเลยนะครับไม่รู้ว่านกต่อขันก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับหมายถึงขันโยนขันเรียกอะไรเนี่ย ดูก็ได้ยินได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะครับ ฟังเสียงนะฮะ นกนกป่านี่เหมือนว่าจะคูสักชุดหนึ่งนี่มั้ง ผมผมคิดอย่างนี้นะ ได้ยินแวบๆนะครับไม่รู้ว่าเสียงไหนอะไรแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็ค่อยฟังในกล้องเอานะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาลงมาดูลายนะครับดูตัวตนนะครับผม ป๊าดตัว นะครับพี่ๆเพื่อนๆดูครับ ตัวใหญ่ตัวยาวนะครับหางยาวนะครับ เดี๋ยวจะแกะดูรายละเอียดครับผม นี่ครับ เต็มกำมือเลยนะฮะตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ ดูสร้อยนะครับดูหน้าดูตานะครับผม เป็นนกตัวใหญ่ เช็คตะเกียบนิดนึงฮะ ตะเกียบแข็งชิดติดกันเลยนะครับ เป็นนกที่ขาใหญ่และยาวนะครับ ขาใหญ่และยาวมากนะครับ นะครับแข้งแตกนะครับท่านผู้ชม สองกุก อยู่ข้างอยู่ทางด้านเหนือนะฮะ ก็คือทางด้านนู้นนะฮะ จังหวะดีนะครับ ตกกุกดี ดูครับ แตก <coughs> เกือบทุกเกล็ดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้โฟกัส เฮ้ย ยังไงกันแน่ <laughs> เอาเข้าก็ได้ เอาออกก็ได้ วาย เดี๋ยวเด้อ กล้องคุณภาพต่ำนะครับ รอทุนก่อน ตอนนี้ยังไม่มีทุน เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ นะครับ เอาละคร่าวๆแค่นี้นะฮะ แข้งแตกนะครับ ดูบัว บัว บัวก็ปกตินะครับ แต่คาม คามเยอะนะครับ ลามมาถึงก้นนะครับ บัวสองเส้นนี่ก็ ติดคามนะครับ ออกสีคำๆนะครับ ใหญ่มากๆตัวนี้นะครับ นับหางเนาะ เผื่อมีสิบห้าเส้นเหรอ นับดูก่อน ปกติก็มีสิบสองนะครับ มีสิบสอง สิบสาม ตั้งแต่ต่อนกมานี่เคยมีสิบสามเส้นครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ปกตินะครับ ทั่วไปนะครับ ตะเกียบแข็งชิดติดกันเลยนะครับ นะ เอาละครับ ถ้าเกิดว่า ชอบรักยังไงก็ <laughs> ฝากนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้ทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับ อันนี้เป็นแต้มที่ อ่า ไม้ที่สองนะครับ ลุ้นแต้มที่สองนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ พอมีเวลาเหลือนิดนึงนะฮะ ยังไงก็ จะทิ้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปหาที่ซ่อนที่หลบที่แอบก่อนนะครับ กว่าจะได้ตัวนะครับพี่ๆเพื่อนๆ คูยาวมากนะครับ นกป่าตัวนี้คูยาวที่สุดนะครับเท่าที่เคยผมเคยต่อได้นะ เป็นนกที่ปอด ปอดใหญ่นะฮะ คูนานคูยาวนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลงมาดูลายดูตัวตนนะครับผม นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูสร้อยทีทีนะครับตัวนี้ ตัวไม่ไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมานะครับออกมาเรียบร้อยนะครับ เป็นนกตัวไม่ใหญ่นะแต่ดูเหมือนจะอกจะล่องนะฮะตัวนี้ ไม่แน่นะเดี๋ยวเราไปดูในกรงก่อนนะครับมันยังไม่ ตอนดูมันจะ อ่าตอนมันเขาจัดตัวจัดทรงนะครับ จับออกมาเมื่อกี้เห็นร่องๆตรงนี้ นะครับ ก็ไม่แน่นะครับบางทีมันก็ร่องนิดเดียวนะครับนกป่านะครับเนาะ ร่องไม่เยอะครับ แข้งแตกเกล็ดสองเกล็ดนะครับไม่เหมือนตัวแรกนะครับแต้มแรกนะเมื่อกี้ ก้นเป็นไง ตะเกียบชิดติดกันเลยนะครับ คูยาวๆนะครับ แต่คามน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับตัวเมื่อกี้ใหญ่นะครับ ถ้านับแต้มรวมก็แต้มที่หกแล้วครับเจ้าโล่งของเรานะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับคู คูคูคูเรียกเรียกคูคู เรียกยาวๆคูยาวๆนะครับไม่มีคารมนะครับ เจ้าโล่งนะครับ นะครับดูสร้อย ละเอียดทีที ปากนะครับ นะครับ ไม่มีอะไรผิดแปลก ไปกว่าตัวอื่นๆแล้วนะครับลักษณะพิเศษอื่นๆไม่มีนะครับผม ยังไงผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับในทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ